มิเตอร์แบบ TOU นะครับจ่ายค่าไฟถูกกว่ามิเตอร์แบบธรรมดาทั่วไปจริงเหรอ ในคลิปนี้นะครับมีคำตอบ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ มี inbox เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคำถามเรื่องของการชาร์จไฟของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งคำถามที่ถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนมิเตอร์จากธรรมดาทั่วไป ไปเป็นมิเตอร์แบบ TOU หลายคนสงสัยนะครับว่ามันประหยัดจริงไหม และในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ผมก็จะมีคลิปที่เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในอนาคต ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Micicon DIY ก่อนที่เราจะไปดูมิเตอร์ TOU นะครับ เรามาดูมิเตอร์แบบปกติกันก่อน ตัวมิเตอร์ปกตินะครับ การไฟฟ้าจะคิดค่าไฟเป็นแบบ Progressive Rate หรืออัตราก้าวหน้า คือยิ่งใช้ไฟมากนะครับ ก็จะยิ่งจ่ายมาก จากในคลิปนะครับผมจะให้ดู rate ค่าไฟประเภทหนึ่งบ้านอยู่อาศัย โดยมิเตอร์ปกตินะครับเขาจะคิดค่าไฟอยู่ 2 อัตรา อัตราแรกนะครับก็คือ 1.1 คือใช้ไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือน ซึ่ง 15 หน่วยแรกนะครับ การไฟฟ้าจะคิดที่หน่วยละ 2.3488 บาท และหลังจาก 15 หน่วยไปแล้วนะครับ เขาจะคิดเป็น step โดย step สุดท้ายนะครับก็คือตั้งแต่หน่วยที่ 401 เป็นต้นไป คิดหน่วยละ 4.4217 บาท และค่าบริการนะครับจะจ่ายอยู่ที่ 8 บาท 19 สตางค์ ต่อไปอัตราที่ 1.2 นะครับ คือใช้เกินกว่า 150 หน่วยต่อเดือน ซึ่ง 150 หน่วยแรกนะครับ การไฟฟ้าจะคิดที่หน่วยละ 3.2484 บาท และหลังจาก 150 หน่วยไปแล้วนะครับ ก็จะคิดเป็นแบบ step โดย step สุดท้ายนะครับ ก็คือตั้งแต่หน่วยที่ 401 เป็นต้นไป คิดหน่วยละ 4.4217 บาท และค่าบริการนะครับจะจ่ายอยู่ที่ 38 บาท 22 สตางค์ ต่อไปเรามาดูมิเตอร์แบบ TOU กันนะครับ ตัวมิเตอร์ TOU หรือ Time of Use นะครับ การไฟฟ้าจะคิดค่าไฟนะครับเป็นแบบช่วงเวลา โดยช่วงเวลา on peak นะครับจะอยู่ในช่วง 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงวันศุกร์ ส่วน off peak นะครับจะอยู่ในช่วง 4 ทุ่มถึง 9 โมงเช้า ตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงวันศุกร์ แล้วก็ตั้งแต่ 0 นาฬิกานะครับถึงเที่ยงคืน ในวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันแรงงาน และวันหยุดราชการ ทั้งนี้นะครับไม่รวมวันพืชมงคลแล้วก็วันหยุดชดเชย สำหรับอัตราค่าไฟของมิเตอร์ TOU นะครับ เราจะใช้อัตราที่ 1.3 โดยบ้านอยู่อาศัยนะครับ จะใช้ในช่อง 1.3.2 คือใช้แรงดันนะครับต่ำกว่า 12 กิโลโวลต์ ซึ่งค่าไฟ on peak นะครับจะคิดที่หน่วยละ 5.7982 บาท ส่วน off peak นะครับจะคิดค่าไฟหน่วยละ 2.6369 บาท ส่วนค่าบริการนะครับก็จะคิดที่ 38 บาท 22 สตางค์ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบค่าไฟที่ 400 หน่วยนะครับ โดยเริ่มจากมิเตอร์ปกติ กรณีที่เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ใช้เกิน 150 หน่วย เราจะใช้อัตรา 1.2 นะครับ คิดแบบอัตราก้าวหน้า ส่วนที่ 1 ครับ ค่าไฟฟ้าฐาน 150 หน่วยแรกนะครับ เท่ากับ 487 บาท 26 สตางค์ 250 หน่วยต่อไปนะครับ คือ 1,055 บาท 45 สตางค์ รวมนะครับ 1,542 บาท 71 สตางค์ ค่าบริการนะครับ 38 บาท 22 สตางค์ รวมค่าไฟฟ้าฐานนะครับ เท่ากับ 1,580 บาท 93 สตางค์ ส่วนที่ 2 คือค่า FT ซึ่งค่า FT ในวันที่ทำคลิปนะครับ อยู่ที่ 24.77 สตางค์นะครับต่อหน่วย แล้วมาเอาค่า FT ไปคูณกับ 400 นะครับ ก็จะได้ 99.08 ส่วนที่ 3 เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ค่าที่ได้นะครับก็คือ 117 บาท 60 สตางค์ รวมเงินค่าไฟฟ้าที่ต้องจ่ายทั้งหมดนะครับก็คือ 1,797 บาท 61 สตางค์ ต่อไปเรามาดูมิเตอร์ TOU กันบ้างนะครับ กรณีเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับ แรงดันต่ำกว่า 12 กิโลโวลต์ เราจะใช้ช่อง 1.3.2 ในการคำนวณ และการใช้ไฟฟ้านะครับ เราจะใช้ในช่วง off peak อย่างเดียว 400 หน่วย ส่วนที่ 1 ค่าไฟฟ้าฐาน ค่าพลังงานไฟฟ้ารวม 400 หน่วยนะครับ เท่ากับ 1,054 บาท 76 สตางค์ ค่าบริการ 38 บาท 22 สตางค์ รวมค่าไฟฟ้าฐานนะครับ เท่ากับ 1,092 บาท 98 สตางค์ ส่วนที่ 2 ค่า FT นะครับ เท่ากับ 99 บาท 8 สตางค์ ส่วนที่ 3 ภาษีมูลค่าเพิ่ม เท่ากับ 83 บาท 44 สตางค์ รวมเงินค่าไฟฟ้าที่ต้องจ่ายนะครับ ก็คือ 1,275 บาท 50 ตังค์ จากในตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่ามิเตอร์ TOU นะครับ จ่ายค่าไฟถูกกว่ามิเตอร์ปกติถึง 522 บาท 11 สตางค์ ทั้งนี้นะครับที่เราจ่ายค่าไฟถูกกว่า ก็เพราะว่าเราใช้มิเตอร์ TOU ในช่วง off peak เป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ถ้าเราเกิดใช้ช่วง on peak ด้วยล่ะจะเป็นยังไง โดยผมจะกำหนดให้ใช้ on peak นะครับ 50% แล้วก็ off peak นะครับ 50% ส่วนที่ 1 ค่าไฟฟ้าฐาน on peak 200 หน่วยนะครับ เท่ากับ 1,159 บาท 64 สตางค์ off peak 200 หน่วยนะครับ เท่ากับ 527 บาท 38 สตางค์ รวมเป็นนะครับ 1,687 บาท 2 สตางค์ ค่าบริการนะครับ 38 บาท 22 สตางค์ รวมค่าไฟฟ้าฐานนะครับ เท่ากับ 1,725 บาท 24 สตางค์ ส่วนที่ 2 ค่า FT นะครับ เท่ากับ 99 บาท 8 สตางค์ ส่วนที่ 3 นะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มเท่ากับ 127 บาท 70 สตางค์ รวมเงินค่าไฟฟ้าที่ต้องจ่ายทั้งหมดนะครับ ก็คือ 1,952 บาท 2 สตางค์ จากในตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่ามิเตอร์ TOU นะครับ จ่ายค่าไฟแพงกว่ามิเตอร์ปกตินะครับ ถึง 154 บาท 41 สตางค์ ทั้งนี้นะครับที่เราจ่ายค่าไฟแพงกว่า ก็เพราะว่าเราใช้มิเตอร์ TOU นะครับในช่วงเวลา on peak มากถึง 50% สำหรับตารางคำนวณแบบนี้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถไปคำนวณเล่นๆกันดู ราคาของมิเตอร์ TOU แบบบ้านอยู่อาศัยนะครับ ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ จะอยู่ที่ 6,640 บาท แล้วก็มีค่าตรวจ700 ถึง 2,500 นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์ ส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ จะอยู่ที่ 3,740 บาท แล้วก็จะมีค่าตรวจนะครับ ประมาณ 700 บาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์นะครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะติดตั้งนะครับ แนะนำให้โทรไปสอบถามอีกครั้งหนึ่ง เพราะล่าสุดที่ผมถามนะครับ ก็คือราคานี้ สุดท้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ